ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับการออกแบบการวิจัยเสียก่อนนะครับ การออกแบบการวิจัยหมายถึง การวางแผนล่วงหน้าก่อนดำเนินงานวิจัยนะครับ โดยออกแบบโครงสร้างของงานวิจัย เครื่องมือการวิจัย รายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การควบคุมงบประมาณนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมในการจัดกิจกรรมการวิจัยครับสำหรับประเภทของการออกแบบการวิจัย จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ สาม ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือการออกแบบการวิจัยเชิงปริมาณ ประเภทที่สองคือการออกแบบการวิจัยเชิงคุณภาพ และประเภทที่สามคือการออกแบบการวิจัยแบบผสมผสานสำหรับประเภทของการออกแบบการวิจัย ประเภทที่หนึ่งการออกแบบการวิจัยเชิงปริมาณนะครับ จะเป็นการออกแบบการทดลองและกึ่งทดลอง หรือการออกแบบที่ไม่ใช่การทดลองเลย เช่น การออกแบบเชิงสำรวจนะครับสำหรับประเภทที่สองก็คือ การออกแบบวิจัยเชิงคุณภาพ จะเป็นการวิจัยที่มีความยืดหยุ่นนะมีความยืดหยุ่นจากสภาพการระหว่างการวิจัยและการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพสำหรับประเภทสุดท้ายเป็นการออกแบบการวิจัยแบบผสมผสานนะครับ ซึ่งก็คือการออกแบบการวิจัยเชิงปฏิบัติการ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Action Research Design หรือ พี เอ อาร์ และอีกประเภทหนึ่งก็คือการออกแบบการวิจัยเชิงพัฒนาหรือ Research and Development Design เช่น อาร์ แอนด์ ดี สำหรับความหมายของการวิจัยและพัฒนา การวิจัยและพัฒนา Research and Development หรือ อาร์ แอนด์ ดี เป็นกระบวนการศึกษาค้นคว้า คิดค้นอย่างเป็นระบบ น่าเชื่อถือ มีเป้าหมายในการพัฒนา ผลผลิต เทคโนโลยี สิ่งประดิษฐ์ สื่อ อุปกรณ์ เทคนิควิธี หรือรูปแบบการทำงาน ระบบบริหารจัดการ หรือนวัตกรรม และทดลองใช้จนได้ผลที่น่าพึงพอใจครับ แล้วจึงนำผลไปเผยแพร่เพื่อพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปสำหรับผลผลิตในทางธุรกิจอาจจะเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เป็นตัวสินค้าเป็น Product นะครับ แต่ว่าผลผลิตในทางการศึกษาเราจะเรียกว่านวัตกรรมนะครับ ที่อาจจะเป็นวัตถุ material หรืออาจจะเป็นหลักการ แนวคิด ทฤษฎี ที่สะท้อนให้เห็นถึงเทคนิคหรือวิธีการเพื่อการปฏิบัติการด้วย นวัตกรรมมีรากฐานมาจากภาษาละติน innovare หมายถึง to renew หรือ to modify นวัตกรรมนั้น เป็นการนำสิ่งต่างๆเข้ามาปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมวิธีการที่ทำอยู่ โดยผ่านการทดลองเพื่อให้ได้ผลที่ดียิ่งขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่า Adopt Adapt หรือ Create นวัตกรรมนั้นเป็นวิธีการปฏิบัติที่เปลี่ยนแปลงจากเดิม อาจมาจากการคิดค้น ปรับปรุงเสริมแต่ง ของเก่าที่ได้รับการทดลองและพัฒนาจนเป็นที่เชื่อถือและใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมนั้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือประเภทที่หนึ่ง นวัตกรรมประเภทวัตถุที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมประเภทที่สองก็คือ นวัตกรรมที่เป็นรูปแบบ วิธีการ กระบวนการ หรือระบบปฏิบัติการนั่นเองสำหรับลักษณะของการวิจัยและพัฒนานะครับ การวิจัยและพัฒนามีลักษณะสำคัญดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือเป็นการแสวงหาหรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ โดยการพัฒนาต่อยอดให้ได้ต้นแบบที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ กล่าวคือเป็นการทำวิจัยและพัฒนาเพื่อศึกษา หรือแสวงหา หรือเอ่อสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ เพื่อใช้ในการเป็นต้นแบบในการพัฒนาและสามารถใช้ได้ในวงกว้างนะครับสำหรับข้อที่สองเป็นการศึกษาค้นคว้าอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าจุดแข็งของการวิจัยและพัฒนานะครับเป็นการนำหลักการวิจัย หลักการพัฒนานะครับ และก็การเผยแพร่นะครับ ให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้ความเข้าใจนะครับ ที่จะต้องทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับข้อที่สามมีการดำเนินงานวิจัยอย่างเป็นวัฏจักรด้วยวิธีการที่เชื่อถือได้นะครับ ก็คือการทำวิจัยและพัฒนาทุกขั้นตอนจะต้องกระทำด้วยความพิถีพิถันนะครับมีการตรวจสอบทวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนได้ผลสุดท้ายที่มีประสิทธิภาพเป็นที่พึงพอใจนะครับสำหรับข้อที่สี่มักใช้วิธีการผสมผสาน วิธีเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพในการวิจัย ทั้งนี้การวิจัยและพัฒนาโดยส่วนใหญ่จะใช้ทั้งสองวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลด้วยเชิงปริมาณ และการศึกษาลงลึกในเรื่องของคุณภาพนวัตกรรมผลิตภัณฑ์หรือสิ่งที่เราต้องการจะนำไปแก้ปัญหาครับ สำหรับข้อที่ห้านั้นคือ มุ่งตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ ผลการวิจัยและพัฒนานะครับ ก็คือจุดสำคัญของการวิจัยและพัฒนาเลยก็คือ เอ่อเป็นการ ศึกษาเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อที่จะ พัฒนา แก้ไขปัญหา นะครับ ให้ตรงตามความต้องการของผู้ที่ต้องการใช้งานนะครับ สำหรับข้อสุดท้ายก็คือ ผลการวิจัยและพัฒนา ที่มีคุณค่าและมีมูลค่าสูง สามารถจดทะเบียนเป็นสิทธิบัตรได้ หนึ่ง การวิจัยและพัฒนาเพื่อปรับปรุงรูปแบบนะครับ ก็คือเป็นการใช้หลักการทฤษฎีและเครื่องมือมาประยุกต์ใช้งานด้วยกระบวนการวิจัย จนได้รูปแบบใหม่ครับ สำหรับประเภทที่สองก็คือการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ เป็นการมุ่งพัฒนาปรับปรุง การทำงาน การใช้งาน และประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นั่นเอง สำหรับข้อที่สาม การวิจัยและพัฒนาเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับ เป็นการปรับปรุงเครื่องมือ อุปกรณ์ หรือวิธีการที่มี คุณภาพดีนะครับ ลดต้นทุน เวลาทำงาน และได้ผลตามโจทย์วิจัย สำหรับข้อที่สี่ เป็นการวิจัยและพัฒนาสร้างนวัตกรรมนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ที่ยังไม่มีใช้ ให้เป็นนวัตกรรม ตามกระบวนการวิจัย สำหรับกระบวนการวิจัยและพัฒนา มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การสำรวจ วิเคราะห์สภาพปัญหา และความต้องการ ข้อที่สอง ศึกษาหลักการแนวคิดทฤษฎี ความเป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหา สาม การออกแบบ สร้าง เลือกวิธีการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ นวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหา ข้อที่สี่ การทดลองใช้ และปรับปรุง ผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรม และข้อสุดท้ายคือจะต้องมีการประเมินผลและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมสู่ วงกว้าง สำหรับกระบวนการวิจัยและพัฒนาในขั้นที่หนึ่ง การสำรวจสังเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการ และ การศึกษาหลักการแนวคิดทฤษฎี ความเป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหานะครับ เป็นการดำเนินการวิจัยเชิงสำรวจหรือ Survey Research นะครับ เอ่อ ก็คือ เป็นการสังเคราะห์เอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับสภาพปัญหาความต้องการ ในขั้นตอนนี้จะสามารถวิเคราะห์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมให้ตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สำหรับขั้นที่สาม การออกแบบสร้างเลือกวิธีการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหานะครับ เป็นการดำเนินการโดยการนำความรู้ และผลการวิจัยที่ได้จาก ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับมาพัฒนาโดยเริ่มจากการวางแผน การกำหนดวัตถุประสงค์ การกำหนดวิธีการดำเนินการ การดำเนินการพัฒนา โดยในขั้นตอนนี้ต้องมีการ ใช้บุคคลที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ สำหรับประเมินหรือการพัฒนาในขั้นตอนต่างๆในการในกระบวนการวิจัย ในขั้นตอนที่สี่ การทดลองใช้และปรับปรุงผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรม เป็นการทำงาน เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรม โดยจะดำเนินการทดสอบอยู่ทั้งหมดอยู่สามครั้งนะครับ โดยครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการทดสอบกับ กลุ่มเล็กนะครับ เป็นกลุ่มสำหรับทดลองเบื้องต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมผลการประเมินเชิงคุณภาพครับเป็นต้น สำหรับกลุ่มที่สองเป็นการทดลองกับกลุ่มใหญ่นะครับ เป็นการนำผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมเนี่ยไปทดลองใช้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หรือที่เราเรียกว่ากลุ่มนำร่อง Pilot Group นะครับ และกลุ่มสุดท้ายที่เราจะนำไปทดลองก็คือ กลุ่มทดลองพร้อมนำไปใช้งานนะครับ เป็นการทดลองเพื่อตรวจสอบความพร้อมสู่การปฏิบัติจริง หรือการใช้งานจริง สำหรับกระบวนการวิจัยและพัฒนาขั้นสุดท้าย ก็คือขั้นการประเมินผลและการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมนะครับ เป็นการประเมินผลการดำเนินงาน การนำผลการวิจัยผลิตภัณฑ์ หรือนวัตกรรมไปเผยแพร่ เช่น การนำเสนอในการประชุมสัมมนาวิชาการ หรือ วิชาชีพ การตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารวิชาการ การติดต่อกับหน่วยงานทางการศึกษา เพื่อจัดทำผลิตภัณฑ์ทางการศึกษาเผยแพร่ให้กับโรงเรียนต่างๆ และเผยแพร่สู่วงกว้าง สำหรับแนวปฏิบัติในการออกแบบ การวิจัยและพัฒนานะครับ มีแนวปฏิบัติในการออกแบบดังนี้นะครับ ในขั้นที่หนึ่งเราจะต้องออกแบบการวิจัยหรือ เรียกว่า Research Design ก่อน ไม่ว่าจะมีโครงสร้างอะไรต่างๆ วิธีการงบประมาณหรืออื่นๆนะครับ ในขั้นที่สองเราจะต้องกำหนดกลุ่มประชากรและกลุ่มเป้าหมาย เพื่อกำหนดว่ากลุ่มที่เราต้องการไปพัฒนาหรือเราไปแก้ปัญหาให้กลุ่มนั้นเป็นใครนะครับ เราจะได้เลือก ประเด็นหรือศึกษาค้นคว้าได้ตรงกับบริบทหรือความต้องการของกลุ่ม เป้าหมายหรือกลุ่มประชากรนะครับ สำหรับ ลำดับขั้นที่สามก็คือเราจะต้องกำหนดเครื่องมือหรือต้องสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ ซึ่งเครื่องมือในการวิจัยก็จะมีอยู่ สองประเภทนะครับ ก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือเครื่องมือที่ใช้ เป็น Research Innovation นะครับ นั่นก็คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับการทดลองนะครับ และเครื่องมือ อีกตัวหนึ่งก็คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับการเก็บข้อมูลในการวิจัย เก็บ เก็บสถิติต่างๆนะครับ ที่จะมายืนยันประสิทธิภาพหรือการใช้งานของ การวิจัยหรือชิ้น innovation ที่เราพัฒนาขึ้นนี้ได้นะครับสำหรับขั้นที่สี่ก็คือ การกำหนด ขั้นตอนการวิจัยหรือ research step นะครับอันนี้เราจะต้องระบุว่าเราจะเริ่มจากอะไรทำอะไรก่อนแล้วไปสิ้นสุดที่ อะไรนะครับสำหรับขั้นที่ห้าคือการเก็บข้อมูลในการวิจัย data collection นะครับเป็นการเก็บข้อมูลในเรื่องของสถิติต่างๆนะครับ ขั้นที่หกก็คือการวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิจัย ในส่วนของข้อที่หกนี้เราก็ต้องดูว่าการวิจัยและพัฒนาที่เราต้องการทำเนี้ยเราต้องการแก้ไขปัญหาอะไร และเราต้องการนำข้อมูลประเภทไหนมาใช้งาน เราจะต้อง มีการกำหนด หรือวาง ข้อมูลสถิติไว้นะครับ ว่าเราจะต้องใช้สถิติ ประเภทไหนในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ และสุดท้ายก็คือวิธีทางสถิตินะครับ เป็นการ คำนวณด้วยค่าสถิติที่เกริ่นไว้ในขั้นที่ ขั้นตอนที่หกเมื่อสักครู่นี้นะครับ สรุป หลักของการออกแบบการวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ จะสามารถแบ่ง ให้เห็นอย่างชัดเจนอยู่สาม ช่วงนะครับ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่หนึ่ง ก่อนการทดลอง pre experimental phase นะครับ เป็นการวิเคราะห์การดำเนินงาน เดิมนะครับ เพื่อหา research question นะครับ ก็คือเป็นขั้น ที่หนึ่งขั้นที่สองนะครับ การ ศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การสำรวจบริบท ความต้องการนะครับ และก็แนวทางในการแก้ไขปัญหา จะถือว่าอยู่ในขั้นก่อนการทดลองนะครับ ขั้นต่อมาคือขั้นทดลอง experimental phase นั่นคือขั้นของการทดลอง ทบทวน ติดตามประเมินผล ขั้นนี้นะครับเป็นขั้นของการพัฒนานวัตกรรม innovation นะครับ เพื่อไปตอบ โจทย์ความต้องการของชุมชนหรือกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ แล้วก็เป็นการนำไปทดลองใช้ กับกลุ่มเป้าหมาย หรือกลุ่มตัวอย่างที่เรา กำหนดไว้นะครับ เพื่อเป็นการทดลองและเป็นการติดตาม ผลการวิจัยและพัฒนาของเรานะครับ และในขั้นสุดท้ายก็คือ ขั้นที่สามหลังการทดลอง post experimental phase นะครับ ก็คือเป็นการวิเคราะห์สังเคราะห์และสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อเผยแพร่สู่วงกว้างนะครับ ในขั้นนี้ก็คือเป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถิติอะไรก็ตาม หรือ แบบสอบถามแบบ เก็บข้อมูลต่างๆนำมาวิเคราะห์ด้วยสถิติที่เราได้กำหนดไว้ จากนั้นก็ เป็นขั้นที่คือ จากนั้นก็เป็นการนำ เสนอในวงกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมวิชาการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผลการวิจัยของเรานะครับ